เบลล่า ราณีโชว์บทความทนายที่ต้องท่องแฟนๆถึงกับอึ้ง เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วสำหรับละครเรื่องให้รักพิพากษานำแสดงโดยนางเอกซุปตาร์อย่างเบลล่าราณีแคมเปญและพระเอกน้องใหม่อย่างกองทัพพีคและถึงแม้บางครั้งจะเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาบ้าง แต่ละครเรื่องนี้ยังคงครองเรตติ้งสูงสุดของช่องสามอยู่ แถมยังได้ฮอตปรอทแตกเมื่อทั้งแฟนไทยและแฟนอินเตอร์แห่ทวิตข้อความกันรัวๆจนเกิดขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาแล้วในแต่ละตอน ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเบลล่าเธอได้โพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำของละครเรื่องนี้พร้อมแคปชั่นว่า ประมวลภาพตอนรองสุดท้ายกันสนุกไหมคะทุกคน พุธหน้าจบแล้วห้ามพลาดเลย และจะเห็นได้ว่ามีภาพที่เธอนั้นโพสต์โชว์บทความละครที่เธอนั้นต้องท่องก่อนเข้าฉาก ซึ่งมีความยาวมาก ก่อนหน้านี้เธอได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าบททนายความที่ต้องท่องมีความยาวเป็นสิบสิบหน้า หรือบางครั้งก็เกินสิบหน้า และต้องพูดคนเดียว คือจะต้องซักพยาน ต้องซักไปเรื่อยๆ และประเด็นจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีปะติดปะต่อ พูดยาวมาก ศัพท์เฉพาะเยอะมาก